เจ้าไอเจ้าไอสูงใหญ่ปลายม้วนกลมหัวเชิญชวนปลายม้วนเข้าในสระไอไม้ม้วนอยู่หน้าพยัญชนะออกเสียงว่าไอ จอไอใจ บอไอใบ ดอไอได นอไอใน มาฝึกอ่านคำกันค่ะคนเก่งอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะ จอไอใจดออีดีใจดี นอไอในนออานาในนา ตออาตาสอไอใสตาใส บอไอใบพอโอโพใบโพ สออะสะพอไอไพมิโทไพสะไพ สอไอใสมิเอกใส่จอไอใจใส่ใจ หอไอไหมิโทให้มออามาให้มาชอไอชัยมิโทใช้ดออีดีใช้ดีมาสนุกกับการทายคำกันค่ะคนเก่งว่าคำนี้คือคำว่าอะไรคำนี้ประสมสระไอไม้ม้วนฟังให้ดีๆนะคะ คำนี้อะไร ตอบได้ไหมหนูเด็กๆต้องรู้ตรงข้ามกับเล็ก เด็กๆต้องรู้ตรงข้ามกับเล็กติ๊กตอกติ๊กตอกคิดออกยังคะ คิดออกแล้วใช่ไหมคะคนเก่งแล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย